เฮ้ยนึกว่าใคร
สวัสดีครับ
อุ้ยต้องไปเรียกบอสแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยน้องโฟกเนี่ย
ลูกชายคนใหม่ครับ
ไอ้
3 วันสดๆร้อน
เหรอ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเรียกบอสแป๊บหนึ่ง ตื่นเต้นตื่นเต้น บอสครับรถใครมาจอดอยู่ข้างหน้าไม่รู้
หมายถึง
รถใหม่ป้ายแดงเลยหล่อมาก
ไพ่มาพี่เหรอ
น่าจะเซอร์ไพรส์ของบอสแน่เลย
เดินไปบ่นี่
เรื่องว่าอันตีไปเบิ้งดูครับบอสไปเบิ้งดู
ฝนตกบ่นี่
บอสครับเศร้าตกแล้ว แบบสวยมากรถขั้นสวยอีหลี ขาวจั่วมาเลย
โอ้ยเกือบหมดเลย
<laughs> ขาวจั่วมาเลยครับบอสมาเบิ้งเอารถยักรถผู้ใดผู้นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จักรถผู้ใดผู้นี่
ให้ได้เปลี่ยนชุดได้ไหม
จักรถไถผู้
ใครอ่ะ โอ้ย หนุ่มโฮสฟินขับเหรอ
ใช่
หมายถึงอะไรนี่รถป้ายอะไรป้ายแดงเหรอ ปาด
ฟ้านุ่มโหดออกป้ายแดง
ตัวซีเขตตัวท็อปร้านเหรอนี่
ใช่
รถเธอเหรอ
รถผมครับ
ป๊า
ได้ออกมาได้3
ด
วันปุ๊บผมขี่มานี่เลย
โอ้ มาเอามาทำอะไรน้องโฟกไม่ให้บอสทำอะไรนี่
วันนี้มาร่วมวันเกิดบอสแล้วก็มาให้บอสเจิมรถให้ครับ
อ๋อให้บอสเจิมรถให้
ฮอนด้าอะไร
Honda Civic ครับ
Honda Civic
โอ้
ไฮบริดด้วยนะครับบอสประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเนี่ย
โอ้
รักตัวเอง ถ้าตัวเองจะขี่รถไฟฟ้ารักโลก
เออ
รักตัวเองเลือกเอา
ให้บอสทำอะไรนี่น้องโฟกนี่
เจิมให้ครับ
ให้บอสเจิมให้
เจิมกี่คันแล้วนี่
ป้าเดือนนี้จะขั้นอะไรเจิม
เธอไปนั่งฝั่งนู้นสิเร็วๆไปนั่งฝั่งนู้น
พี่อย่าบอก
บอสเจิม
ป้ายแดงเลยเหรอ
จะขั้นอะไรนี่
ป้ายแดงครับ
เด็กฟินขับธรรมดาที่ไหนหมูแล้วมอเตอร์ไซค์แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะเธอ
พี่เล็กเอ้ย จากวันนั้นน่ะน้องนั่งรถอะไรมานะ
นั่งแก๊ปกับรถไฟ
นั่งรถไฟมาทำงานทุกวัน
โอ้
แล้วตอนนี้คือ นั่งรถอะไรนี่
โอ้ได้ซีวิก
เขาเปิดไฟตรงไหน
ฮอนด้าซีวิกครับ ได้ฮอนด้าซีวิกเลยครับ
ปื๊ด ปวดจุกลางมึงดู
โอ้ โอ้
เป็นโฮส
ของเยอะของเยอะ
คือว่ารถใหม่คือหกแล้ว หกแล้ว
เอา
เฮ้ย
เอาเจิมเจิมประเดิมให้น้องนะครับบอส เออ
ปาเรียบ
โอ
สาธุสาธุสาธุเดินทางปลอดภัยนะครับ
้
ผม
ขนเงินขนทองเข้ามาร้านฟินคลับเยอะๆเอาเข้ามาให้น้องโฟกเยอะๆน้องโฟกเบอร์
53ครับ F53 นะครับ
ไม่เคยที่อยากจะเปลี่ยนเบอร์หรอลูก
ไม่มีครับ ผมอยากชอบเบอร์นี้
เอามาอยู่หรอ
นี่
มี
โอ้
เป็นพร้อม
อ้าวเมื่อกี้ทะเบียนอะไรอ่ะ แม่ทะเบียนอะไร
ทะเบียน
6010
อันนี้จะเป็นป้ายแดง
6010
6010
010
แต่น้อง 53
F53
53โอ้ยสุดยอด
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทำงานที่ร้านฟินคลับกี่เดือนแล้วเนี่ย
ทำมาได้2 เดือนแล้วครับ
ทำงาน2 เดือนออกรถเขาแล้วเป็นล้าน
โอ้โห
ทำมา 2 เดือนกี่วัน
ยังติดหนี้
สรรพากรช่วยตรวจสอบ
ยังติดหนี้
ยังติดหนี้อยู่ ก็ดีใจก็ภูมิใจกับน้องนะครับที่จำวันแรกที่น้องมาอยู่ด้วย อย่าปิดแต่ตรงไหนวะ
นี่ครับนี่ครับคูสวิส
จำวันแรกที่น้องมาอยู่ด้วยว่าวันแรกน้อง เลิกงานแล้วน้องไปหาอยู่ที่โรงละคร
ครับ
แล้วก็บอกว่าจะทำได้ไหมผมก็จะลองดูแมนบอ
ใช่ครับ
มือแรกมันไปหามัน ผมจะลองดูอย่างนั้นว่าใครว่าดอกว่าใครป่าว่าใครว่าดอกพี่น้องมือแรกจนถึงวันนี้ออกรถก็ดีใจด้วยแต่ออกรถก็ต้องขยันมากขึ้น
ครับผม
จาก100ดื่มต่อวันก็ต้องเป็น200ดื่ม
โอ้
เพราะว่ารถไม่ได้ดังบึ้นบึ้นเด้
ดังเลยครับ
ดังงวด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  รถยี่ห้อนี้ไม่ดังบึ้น
ครับ
ไม่ดังฮึมฮึมฮึมดังงวดงวดงวดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว ดีใจด้วยแล้วก็ฝากลูกค้าทางฟินคลับ FC น้องโฟกฟินคลับด้วยก็ ช่วยอุดหนุนน้อง
ครับฝากเอ็นดูเลยนะครับ
อันนี้ทำงาน ประจำด้วยแล้วก็
ครับ
ทั้งมาทำงานจริงๆแล้วอ่ะรายได้ งานเสริมน้องอ่ะ
ครับ
แซงรายได้หลักแต่ว่ารายได้ งานหลักน้องก็ไม่ทิ้งเด้
ครับ
คือ งานหลักน้องก็มีประจำอยู่แล้วน้องกับบ่ทิมงานเสริมน้องก็ถึงแม้ได้เงินเยอะกว่าก็ไม่ทิ้งงานหลักเพราะว่า
ครับผม ครับ
มันก็เป็นงานสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว balance พอดีพอดีเนาะ
ครับ
โฟกวันนี้อยากบอกอะไร
ว้าว
FC บ้าง
ก็ ฝาก FC บอสด้วยนะครับ แล้วก็ FC น้องโฟนนะครับ ก็ฝากเอ็นดูน้องโฟกหน่อยนะครับ F53 นะครับผม
มันเกินจริงเนาะ เกินจริงครับว่า2 เดือนรถ Honda Civic รุ่นอันนี้ตัวเขาเรียกตัว
ตัวท็อปแล้ว
นี่
standard ตัวกลางตัวท็อป
ตัวกลางครับ
เอ้าเหรอ
ตัวกลาง
เป็นตัวกลางไฮบริด
เจ้าบาทนี่
อืม
1,100,000
ล้านแสน
1,100,000 หน้าผากเธอโดนหรอนี่
ครับ
เพิ่นเจิมเพิ่นเจิม
จริงดิมันหน้าผากมันลองพื้นอะไรแปะไม่รู้ สวยงามข้างหลังก็เลิศนะกว้างดี
เลิศครับ กว้างใหญ่มาก
รถหนุ่มโสดแหม
ใช่
รถหนุ่มโสด
กะสีหกแน่ธรรมดาแล้วนกนุ่มโสดเนาะ
เนาะ
จะเปิดกำลังนะครับรถมัน
ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยจริงๆกับวันนี้ที่แบบว่า
ครับผมขอบคุณมากครับบอส
เปิดท้ายเหรอเนี่ย
แม่นครับ เปิดแล้วครับผม
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาเป็นไฟฟ้า
โอ้อาบซาบ้าแล้วผม
บอสครับ
เปิดทุกอย่างมือนี่
รถครับบอส
โอเค ปังปังหมานๆนะครับ
ขอบคุณครับ
หนุ่มน้อยฟินคลับกับรถคันใหม่ของเขาและเบอร์53ฝากด้วยนะครับ
โอเค